ผมตั้งแต่ตัวแรกที่ผมบอกว่ามันตบไม่ค่อยหนัก ตัวเนี้ยก็ยังตบไม่หนักเหมือนเดิม <laughs> ผมก็ไม่รู้เฮ้ยทำไมมันตบไม่หนักวะ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาคิวถึง Duora สิบ แอล ที แล้ว ตอนแรกอะผมนึกว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันอาจจะอารมณ์เหมือน แปดแปด เอส กับ แปดแปด เอส Pro ประมาณนั้น พอผมมาดูลึกๆอะคืออันเนี้ยมันมีสี original ใช่ปะมันมีสีลีชงเวยสีเขียว ส้มอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยมันเป็นสีชมพูเขียว โอเค เราพูดถึงตัวนี้ คือทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยที่ผมอ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน forehand หรือ backhand ไม่ว่าจะเป็นสเปคอะไรเหมือนกันหมดฮะ แต่ว่าต่างกันแค่ตัวนี้เป็น สาม ยู ตัวนี้เป็น สี่ ยู ซึ่งผมจะไม่พูดถึงตัวนี้ เพราะว่าเราจะมาทำคลิปตัวนี้ เอาจริงๆ ผมว่าตัวเนี้ยมันตีง่ายกว่า ก็เป็นด้าน forehand backhand เหมือนกันฮะ ก็เป็น high modulus graphite nano matrix นะฮะ super slim shape นะฮะ ก็แค่ต่างกันแค่น้ำหนัก สี่ ยู กับ สาม ยู ซึ่งตัวนี้ราคาเท่ากันนะฮะ สามพันสามสิบห้า บาท เหมือนจริงๆ ทำไมมันไม่ทำตัวเนี้ย แล้วก็ทำน้ำหนัก สาม ยู หรือ สี่ ยู มา แล้วตัวเนี้ยก็เปลี่ยนสเปคไปเนาะ สรุปทำมาเหมือนกันหมด อย่างที่บอกอะตัวเนี้ยมันเป็น สาม ยู ใช่ป่ะ หัวมันไม่ได้หนัก แต่พอมันเป็นน้ำหนัก สี่ ยู ปุ๊บ หัวมันเท่าเดิมนะเว้ย ลดลงเป็น สี่ ยู แค่นั้น น้ำหนักหัว balance เท่าเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแค่น้ำหนักเพิ่มขึ้น ค่า swing weight อยู่ที่ แปดสิบห้า เนาะ balance หัวอยู่ที่ สองเก้าแปด เหมือนกัน ก็ตัวนี้ก็น้ำหนัก แปดสิบสี่จุดหก กรัม ซึ่งหายไป หก กรัม ถามว่า หก กรัม เยอะไหม มันอาจจะดูไม่เยอะนะ ระยะยาวในการตีแบบ สิบถึงยี่สิบ นาทีมาอะอย่างนั้นมันอาจจะเห็นผลนะเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปตีกัน ลูกตบฮะ ผมตั้งแต่ตัวแรกที่ผมบอกว่ามันตบไม่ค่อยหนัก ตัวเนี้ยก็ยังตบไม่หนักเหมือนเดิม <laughs> ผมก็ไม่รู้เฮ้ยทำไมมันตบไม่หนักวะ คือส่วนใหญ่เขาไปเล่นตระกูล Actop กันหมดใช่ป่ะ Nano Flare Nano Ray อะไรว่าไปตระกูล Duora ก็จะแบบเหมือนแบบเออลองลองมาหน่อยคนไม่ค่อยเล่นกันนะ ที่ผมว่าไม่นิยมก็เพราะว่ามันน่าจะแบบไม่โดดเด่นนะเนาะคนก็เลยแบบไม่นิยมไปหาเล่นที่มันโดดเด่นดีกว่า ลูกตบก็ก็ก็กลางๆอ่ะไม่ได้ดีอ่ะเออแต่ก็ไม่ได้แย่ ลูก save ฮะมึงมัน สี่ ยู ฮะ หัวไม่ได้หนักมัน save ง่ายและอันเนี้ยมัน save ง่ายกว่าตัวเก่าเยอะเลย ลูก save ทำได้ดีกว่าตัวเก่าฮะ ถ้าถ้าคุณไม่แข็งแรงพอที่จะใช้ สาม ยู คุณกลับมาใช้ สี่ ยู ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย save ได้ดีฮะ ออกแรงไม่ต้องเยอะมาก ลูกดาดฮะ พอมัน สี่ ยู มันดาดไวกว่า สาม ยู ฮะ มันไม่กดนะ มันไม่แรงนะ แต่ว่ามันเร็ว เออ เอาหน้า back ดาดนะ แต่ถามว่าดีไหมหรอ เอาจริงผมว่ายังไม่เหมาะกับผมนะ ผมอาจจะยังไม่ชอบนะ ลูกดาดก็ทำได้ แต่ทำก็ยังทำได้ไม่ดี มันเหมาะกับผู้เล่นแนวไหน เอาจริงมือใหม่อันเนี้ยเล่นได้นะ เพราะว่ามันมันเบาหัวก็ไม่ได้หนักสองเก้าแปดผมยังไม่ถือว่าหนักนะ ถือว่าหัวกลางนะ ถ้าคนมือใหม่นะ ถ้าอยากจะใช้ตัวกูล Duora นะ มันมี สาม ตัวนะ Duora มี Duora สิบ Duora สิบ แอล ที Duora Z Strike ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวที่เป็น สี่ ยู แนะนำใช้ตัวนี้ดีกว่า ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยตีง่ายกว่า แต่ถ้าให้เลือกตระกูล Duora ทั้งหมด ผมขอเลือก Z Strike เพราะผมรู้สึกว่าผมชอบ Z Strike มากกว่าตระกูล Duora ทั้ง สาม ตัวเนี้ยนะ ไม้ตัวเนี้ย พรีเซนเตอร์เขานะตอนนี้นะ ถ้าเห็นในไทยก็จะเป็นบราสเดชาพลของเราก็เป็นคู่มิกเนาะก็น้องเขาเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เนาะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้องถึงมาใช้ สี่ ยู ซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่อะมันค่อนข้างจะแข็งแรงตีแบดบ่อย จริงๆใช้ สาม ยู ก็ไม่น่าเกลียดนะ <laughs> ใช้ สาม ยู สบายๆเลยแต่ไม่รู้ว่าน้องทำไมชอบ สี่ ยู สงสัยแบบ อาอาจจะอย่างว่าเกมคู่มันเป็นเกมไวอะเนาะใช้ สี่ ยู อาจจะคล่องตัวกว่าเนาะแต่ถามว่าตัวเนี้ยดีไหมเอาจริงๆผมว่าต้องลองอะซื้อไหมอย่าซื้อตามนักกีฬาเอาที่ชอบก่อน <laughs> แต่ถ้าเป็นผมนะเอาที่ผมพูดถึงตระกูล Yonex ก่อนนะ ถ้าเป็นผมผมเลือกตระกูล Actop มากกว่าตระกูล Duora เนาะผมรู้สึกว่าตระกูล Actop มันโดดเด่นกว่า ดีกว่ายังไงไม่รู้เนาะด้วยดีไซน์ด้วยคุณภาพด้วยวัสดุผมรู้สึกว่าตระกูล Actop น่าจะตอบโจทย์กับ Yonex มากกว่า Duora สิบ แอล ที เนาะก็ต่างกันแค่สีฮะก็บางคนก็เอ้ยมันเดินไปมันรู้ไงว่าเฮ้ยนี่ใช้ Duora สิบ แน่นอนเพราะสีมันแบบบ่งบอกขนาดเนี้ยแต่จริงๆผมว่าสีไหนสวยกว่าผมว่าอันนี้สวยกว่านะ <laughs> ผู้หญิงตีได้เพราะว่ามันเป็นสีอยู่ผู้หญิงตีได้ตีสบายฮะผม confirm เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับผม
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปเนาะอยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการซื้อของหรือการคอมเมนต์หรือการรับชมนะฮะก็ถ้าอยากจะสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เพจหรือว่าจะเป็น Shopee หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะฮะหรือจะเป็น Line Add อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับร้านอยู่ที่รามอินทราสามสิบเอ็ด แยก หก นะครับก็ถ้าใครมาก็อยากให้โทรมาก่อนนิดนึงเผื่อบางทีเราอยู่ไม่อยู่เนาะทักมาก่อนได้หรือโทรมาก่อนได้ว่าเอ้ยพี่วันนี้ผมจะเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่ร้านแบดได้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ